สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเล่น PES 20 นะครับ แบบปรับค่าสูงสุดนะฮะโดยใช้มือถือ OPPO A5 2020 นะครับ ปรับ High และ Frame Rate 60 เลยนะครับ มาดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่า หรือว่าเล่นไหลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเลือกตัวนี้เลยนะครับ ลองเล่นดู ว่าจะ ภาพจะเป็นยังไง ลื่นไหลดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมพากไปด้วยพูดไปด้วย เดี๋ยว เปลี่ยนตัวนิดนึง ให้ดูความลื่นไหลของ เกมนะครับ ไม่ต้องมาใส่ใจที่ผมเล่นมาก เดี๋ยวผมก็จะดูไปด้วย ผมเพิ่งปรับสูงสุดครั้งแรก เริ่มเกมมาเลย ถือว่านิ่งพอสมควรเนี่ยนะครับ ถือว่าไม่กระตุกเท่าไหร่ บอลมาที่ เทเลมอง ส่งมาที่มาติก มาติกส่งมาที่ชานโช ชานโชมาที่เทค แม็กโทมิเน วานบิกสกาลากขึ้นมา เอาไปได้เฉยครับ อู้เร็ว เร็วปีนเลยครับตัวนี้ เปิดเข้ามามาคาเลตฟอร์ดยิง อู้ติดประตูเต็มๆนะครับ มันใกล้เกินไปนะครับ ประตูบล็อกได้นะลูกนี้ โอ้ถือว่า เกมลื่นไหลดีพอสมควร ดูครับช่างภาพเต็มเลยครับ หลังโกข้างสนาม ช่างภาพมาเต็มเลยนะครับ โอ้ผมรู้สึกว่า เหมือนปรับ ธรรมดาเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องจะร้อนเร็วหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าถือว่าเล่นได้ลื่นไหลมาก ภาพไม่ค่อยกระตุก แต่ว่าจะมีสั่นๆนิดนึง แต่ถ้าเล่นออนไลน์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ชมเกมต่อนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆว่าจะมีกระตุกมีหน่วงมี อะไรไหม มาที่วานบิสกาอีกครั้ง มาที่เทเลมอง ติดลูกนี้ วานบิสกาตัดบอลได้ครับ ส่งยาวที่ชานโช สปีดขึ้นมาแล้วครับด้านข้างเข้าในให้กับแม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่ไหลมาให้แรดฟอร์ดโอ้โหจับบอลลั่นลูกนี้ เสียให้กับผู้รักษาประตู จับบอลขึ้นมา เปิดลูกโด่งยาวขึ้นมา สกัดโดย แม็กโทมิเน่ขึ้นมาชานโชเข้ากลางมาที่มาติด มาที่เทเลมอง เข้าในมาที่ริชาร์ลิสันส่งให้กับแรดฟอร์ดโอ้โหติดลูกนี้ครับน่าเสียดายมาก มาดูว่าจะยิงได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ายิงแล้วมันจะดูภาพใกล้ๆตอนดีใจตอน ภาพสโลว์ จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพยายามทำประตูโอ้ลูกนี้ล้ำหน้าแล้ว โยนบอลยาวขึ้นมา มาถึงชานโชแล้วโอ้ จับบอลยาวนะโอ้โห แม็กโทมิเน่ขึ้นมาออกมาด้านข้าง เปิดเข้าในให้กับแรดฟอร์ดยิงลุยโอ้โหเต็มมือผู้รักษาประตูเลยครับปัดออกข้างไป เป็นลูก คอร์เนอร์นะครับ โอ้ช่างภาพติดขอบสนามเลยครับ ไม่ถึงแม็กโทยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยครับ ดูใกล้ๆนะครับว่าภาพจะเป็นยังไง ถือว่าเลื่อนไหลดี ชัดเจนมากครับ ถือว่าเป็น อีกมิติหนึ่งนะครับที่มีช่างภาพไหม อยู่ข้างสนามถ้าปรับต่ำกว่านี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอีก สักนิดนึง แต่ว่าผมยังไม่เห็นกระตุกนะแต่ว่าจะมีภาพสั่นๆบ้างนิดหน่อย มาติดตัดมาลูกนี้แทงบอลให้กับมาร์คัสแรดฟอร์ดยิง เรียบร้อยครับ มาอีกเป็นลูกที่สอง ดูแรดฟอร์ดสไลด์ลูกนี้ โอเคครับ ถือว่าไม่กระตุกนะครับ เล่นได้อยู่ น่าจะจบครึ่งแรกแล้ว เดี๋ยวกดเล่นต่ออีกนิดหนึ่งพอขอยิงอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวตัด เริ่มเกมมาที่เทเลมอง โยนยาวให้กับริชาร์ลิสัน โยนโด่งมาให้มาคาเลตฟอร์ชาร์จลูกนี้ไม่ถึงนะครับ เทเลมอง ถึงนะครับ ส่งมาให้ที่กับริชาร์ลิสัน โยนโด่งให้กับมาคาเลตฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งจับบอลลงยิงเลยนะครับลูกนี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผม ตัดไปตอนจบเกมนะครับไปดูต่อว่า เวลากดทัชไปแล้วมันจะมีกระตุกมีอะไรไหมตรง หน้าแรกนะครับเดี๋ยวผมตัดไปเลยคลิปจะได้ไม่ยาว ครับก็จบลงด้วยสีผมยิงไป4ลูกนะ เดี๋ยวลองกดดู ว่าจะมี ช้ามีหน่วงไหม ก็โอเคเลยนะครับถือว่าเร็วเลย ก็ขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยนะครับ ถ้าเน็ตเร็วก็เร็วนะครับ โอ้ ปรับสูงได้นะครับโอเคเลยถือว่าเร็วอยู่นะครับ ไม่มีค้างไม่มีอะไรนี่ ถือว่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการ กดคลิปเข้ามาดูนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับขอบคุณครับ